สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับค่ำคืนวันนี้มีข่าวมาบอกผู้สูงอายุก่อนนอนวันนี้ครับสิบแปดกรกฎาคมหกห้าครับ เป็นข่าวดีครับพรุ่งนี้วันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับโอนเงินพิเศษผู้สูงอายุตกเบิกสี่เดือนเมษาหกห้าถึงกรกฎาคมหกห้าครับ มีผู้สูงอายุได้รับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็วันที่สิบเก้าก็คือวันพรุ่งนี้ครับจ่ายเงินพิเศษย้อนหลังให้กับผู้สูงอายุสี่เดือนนะครับเป็นของเมษายนถึงกรกฎาคมหกห้าครับ ผู้สูงอายุที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ หกร้อยบาทนะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเดือนละหนึ่งร้อยซึ่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะจ่ายตกเบิกย้อนหลังสี่เดือนสิบเก้ากรกฎาคม เดือนละร้อยสี่เดือนก็เป็นเงินสี่ร้อยบาทเป็นเงินของเดือนเมษา หกห้าถึงกรกฎาคมหกห้านะครับ ส่วนเดือนที่ห้าเดือนที่หกก็จ่ายอีกครั้งละร้อยในวันที่สิบเก้าสิงหาและสิบเก้ากันยายนนะครับนี่คือกลุ่มผู้เคยได้รับเบี้ยยังชีพ เดือนละหกร้อยบาทได้เงินพิเศษเดือนละร้อย สิบเก้ากรกฎาคมโอนสี่เดือนสี่ร้อยพรุ่งนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็มีผู้ไม่ได้สี่ร้อยนะครับก็คือผู้ที่รับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทครั้งแรกในชีวิตนะครับ เดือนพฤษภาคมได้รับเบี้ยยังชีพครั้งแรกและได้รับเบี้ยยังชีพครั้งที่สองเดือนมิถุนายนได้รับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทครั้งที่สามเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาวันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองกลุ่มนี้ได้รับสามร้อยบาทนะครับไม่ได้สี่ร้อยเพราะ ไม่ได้ของเดือนเมษายนนะครับส่วนผู้สูงอายุที่เริ่มรับเบี้ยยังชีพเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาแล้วก็วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมารับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทเป็นครั้งที่สองครับกลุ่มนี้ก็ได้สองร้อยครับไม่ได้สี่ร้อยนะครับเพราะจะได้เงินพิเศษของเดือนมิถุนากับเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะครับแล้วก็สิบเก้าสิงหากับสิบเก้ากันยารับอีกนะครับเดือนละร้อยนะครับส่วนผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพแปดกรกฎาคมเป็นครั้งแรกนะครับพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยได้หนึ่งร้อยนะครับ ไม่ได้สี่เดือนเหมือนเพื่อนเขานะครับเพราะเขาจ่ายเฉพาะเดือนที่ได้รับเบี้ยยังชีพนะครับเงินพิเศษนะครับ ก็สิบเก้าสิงหารับอีกหนึ่งร้อย สิบเก้ากันยารับอีกหนึ่งร้อยนะครับส่วนใครที่เคยรับเบี้ยยังชีพมาเป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเดือนเมษาเป็นต้นมา ก็พรุ่งนี้ไม่มีปัญหารับสี่ร้อย สี่เดือนครับ เดือนละร้อยครับ ในขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุที่รับเบี้ยยังชีพเดือนละเจ็ดร้อยมาเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนจะได้เงินพิเศษเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมโอนหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่เดือนก็เป็นเงินหกร้อยบาทนะครับสี่เดือนของเมษาถึงกรกฎานะครับต่อไปก็รับอีกสิบเก้าสิงหาสิบเก้ากันยาครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ และก็ผู้สูงอายุที่เคยรับเบี้ยยังชีพมาเป็นประจำเดือนละแปดร้อยบาทนะครับพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมก็จะรับ เบี้ยยังรับเงินพิเศษนะครับเดือนละสองร้อยบาทตกเบิกสี่เดือน เมษาถึงกรกฎาก็ได้แปดร้อยนะครับพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมหกห้าและรับอีกเดือนละสองร้อยบาทในสิบเก้าสิงหาและสิบเก้ากันยายนนะครับ กลุ่มผู้รับเบี้ยยังชีพมาเป็นประจำเดือนละพันนะครับทีนี้ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษเดือนละสองร้อยห้าสิบนะครับพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมก็ตกเบิกสองร้อยห้าสิบนี่สี่เดือนก็โอนพันนะครับ ก็เป็นของเมษาถึงกรกฎาคมพัน โอนพรุ่งนี้สิบเก้ากรกฎาคมหกห้านะครับซึ่งเงินชนิดนี้โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับ บัญชีที่ผู้สูงอายุ รับเบี้ยยังชีพเป็นประจำทุกเดือนนะครับบัญชีธนาคารบัญชีเดียวกันกับที่ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนนั่นนะครับ ส่วนผู้สูงอายุรายใดรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสด เงินพิเศษชนิดนี้สิบเก้ากรกฎาคมก็สามารถติดต่อขอรับเป็นเงินสดณหน่วยงานเดิมที่เราเคยรับเบี้ยยังชีพเป็นประจำเป็นเงินสดทุกเดือนนั่นแหละครับเงินชนิดนี้จ่ายเป็นเงินสดนะครับสิบเก้ากรกฎาคมสำหรับผู้เคยรับเบี้ยยังชีพเป็นเงินสดครับ แจ้งให้ทราบไว้เพียงเท่านี้ครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ